อย่าตอกย้ำความเศร้าลงมาที่กลางหัวใจของเจ้า เพราะว่าชีวิตของเจ้านั้นมีคุณค่าหลาย อย่าปล่อยให้ความเจ็บซ้ำๆมาทำลายจิตใจของเจ้า อย่าเอาเรื่องเศร้ามาลงที่หัวใจของเจ้า เพราะว่าชีวิตของเจ้านั้นควรเต็มไปด้วยความฮัก ความรู้สึกดีๆ และรอยยิ้ม ดังนั้น การที่คนอื่นทำให้เจ้าเฮ็ดให้เจ้าเสียใจเฮ็ดให้เจ้าเสียความรู้สึกดีๆไป จงดึงความรู้สึกดีๆกลับมา และปล่อยความเจ็บปวดหรือว่าความเจ็บช้ำเหล่านั้นผ่านไปโดยให้ไวที่สุด เพราะว่าชีวิตของเจ้านั้นคู่ควรกับสิ่งที่ดี กับชีวิตที่ดี กับรอยยิ้มที่ดีและมีความสุข ดังนั้นจงถิ้มความเศร้าแล้วบอกลามันไปซะ การจะทำใจจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นมันย่อมยาก เรื่องความฮักและอกหักนี่แฮ่งยาก แต่จงเข้าใจไว้ว่าพ่อแม่หรือว่าคนที่ฮักเจ้าเขาปรารถนาเห็นเจ้ามีความสุขและมีรอยยิ้ม ถ้าว่าเขาถิ้มเจ้าไปหั้นนะ
เจ้าจะเสียคนที่บ่ฮักเจ้าไป แต่เขาจะเสียคนที่ฮักเขาไป
หวังว่าจะเป็นแง่คิดให้เจ้าเลือกเฮ็ดสิ่งที่ดีและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ให้คนที่ถิ้มเจ้าไปนั้นกลับมาเสียดายเจ้าภายหลัง จงใช้ความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดันและพัฒนาตัวเอง เบิ่งแยงสุขภาพ ฝึกฝน เฮ็ดให้ตัวเองดีขึ้น หล่อขึ้น งามขึ้น แล้วคนที่เคยถิ้มเราไปนั้นเขาจะเสียดายเราอย่างแน่นอน。